ทื่อๆอย่างนี้แหละ <laughs> Call of Duty นะฮะสวัสดีคุณผู้ชมนะครับผมวันนี้อยู่ผมเอลเลเซ่อีกแล้วนะฮะกับเกม Call of Duty World at War นะครับผมใน part ที่
Yeah.
7 นะฮะกับด่านอะไรเอ่ย
Blood and Iron.
นะฮะก็กลับมาต่อกันสักทีนะครับผมจบซีรีส์
Yeah.
Call of Duty เรียกมันจบไปสักทีแหมค้างคาจังเลยไปเลยลุยดีกว่า
ก็ ไม่ว่าง <laughs> ไม่ว่างงานบานเลย
อะไรก็หลายๆอย่างวุ่นวาย ได้เวลาลงสนามสิ่งคนไหนอ้าวทำไมตู้ยัง ready อยู่
พี่ครับกดยิงกดยังไง
กำ เอาละ What the รถถังเหรอ
เฮ้ย
ยากแน่ บอกเลย
Do this
ไม่น่ารอด <laughs> มีรถถังแบบนี้กูว่าไม่น่ารอด
เราต้องรอด
What the cat แมว
โอ้ย ที่รู้นะรถถังมันเหลืองอะ
อุ้ยโอ้โหเราเอ้ยโดนบาซูก้าโอ้หน้าแดงเลยกู
ยิงไงวะ
ตัวจี flamethrower
นี่ไม่ตลกนะกดยิงไง
โอ้โหจะพังเอาโอ้โหหน้าแดง อุ้ยอุ้ยอุ้ย
นี่
อุ้ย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 หนัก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 เฮ้ยหนักจริงหนักจริงโอ้ยอ้าว
เอา
ไม่เห็นตัว
เฮ้ยมันยากอ่ะเอา
ก็คือไม่เห็นศัตรูไงไม่ก็ไม่รู้ว่าศัตรูมาทางไหนอ่ะ
ไปก่อนเอา
คือตัว G หรือเมาส์ไอเมาส์กลางหรือเป็น flamethrower อันนี้รู้แต่ที่ไม่รู้คือศัตรูแม่งอยู่ไหนวะ
พี่เฟียว
โดนอีกแล้ว โดนอีกแล้วโดนอะไรอ่ะ
มันให้ยิงเดี๋ยวนะ Neutralize all enemy ยิงป้อมปราการศัตรู5อันน่ะ
แต่ตอนนี้ไอ้พวกคนเดินดินมันเยอะ แล้วคือแบบ
โอ้ get correct
แล้วคือแบบว่าโดนยิง
โอ้แดงแดง
ใช่ไหมรู้สึกอย่างว่าดำหน้าแล้วไปอย่างนี้แหละโอ้ยขี่ โอ้ยฟอกแคนนอนนี่ว่ะ
โอ้แดงตายเฮ้ยใจเย็นพี่ใจเย็น
อุ้ย
ยิงกู
what the เฮ้ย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  โอ้ยไอ้ไก่ขับรถถังที่ทรมาน หลบแป๊บ
โอ้จะระเบิดแล้วไม่
โหมันยิงจากไหนวะเนี่ย
นั่นดิ
เท่าที่ดูนะน่าจะเป็น anti-air เฮ้ยรถถังโตเห็นแล้วโอ้ยเห็นแล้วเห็นแล้ว โอ้โห
ตอนนี้สีแดงอ่ะ
อยู่ไกลลิฟ
นำหน้าไม่ได้ To the left to the left to the left to the left อ๋อแดงอีกแล้ว อ๋อ เออ
นี่แหละกูเล่นรถถังทางไกลแหละ
Sniper tank <laughs> sniper tank
อุ้ย
เอออีกแล้วอะ
เฮ้ยขอตึกบังไว้ก่อนขอซากบ้านบังไว้ก่อนไหนวะ เอื้อ
เอา ฟ้า
เฮ้ยพอจับทางได้แล้วทีนี้ <laughs> ถ้าจะยากขนาดนี้เอ้ยอยู่ตรงนี้ดีกว่า <laughs> ไม่ต้องไป <laughs> อยู่จริงก็แถวนี้เลย
มันจะโดนมันจะยิงโดนเลย
เอ้ยโดน เล็งดีๆเล็งดีๆ
ไหนวะ
นี่ไงโฟคานอนนี่ไง ตายแล้วเอ้ยเอาหยิบบาซูก้ามางัดใส่ เอายังไม่โดนนิดนึงแรงแล้ว กูดาว เฮ้ยไกลไปเหรอ
เฮ้ย ผมว่าน่าจะใช่นะ
ไกลไปเหรอยิงแล้วรู้สึกมันไม่เป็นไรโอเค
ใช่ยิงไปไวอะยิงแล้วมันแดงยังแดงอยู่เลย
ตอนนี้มันควันท่วมเลยเนี่ย วัด โดนอะไรวะเนี่ยควันท่วมเลยอุ้ยบาซูก้าโอ้โห หน้าสั่นเลยกู
เอาไงวะ
อาจจะยากขนาดถ้าจะยากขนาดนี้ อย่าบอกยิงนี่ บางทีกูไม่คาดคิดไหมว่ามึงจะซ่อนตรงไหนกัน
ผมว่ามันต้องซ่อนที่ที่เราไม่คาดคิดไง
อันน่ะแล้วจะยิงไปยังไงวะติดไม้เนี่ยไอ้ว่ากระสุนนี่ไงแค่ไม้ก็ยิงไม่ทะลุ เห็นแล้ววอลแคนนอน ยิงเอาติดบ้านไอ้ว่าติด ไม่เห็น
โอ้เย่
เอ้ยตอนนี้โอ้โหใครปาสโมกบอม ติดอะไร โอ้โห
ยิงไม่โดนอ่ะเอาตรงนู้นกัน
นั่นดิว่ายิงแล้วนะว่าทำไมมันเล็งแล้วมันไม่โดน อุ้ย เฮ้ยเดี๋ยววิ่งวิ่งโอ้เอาวิ่งเลยเหรอ
เฮ้ย
อย่าว่าถอยเลยพี่ยังไม่ได้เดาหน้ามันหน้าไปเลย
ผมนี่เดินมาอย่างไกลเองดูดิ โอ้ตัวแตก
โอเคต้องฝ่าฟัน
ศัตรู enemy tank
ยิง
enemy tank enemy tank Hell yeah
ยังไม่พังอ่อนพังแล้วหรือเปล่าน่ะกูก็ยิงใส่พังแล้วนี่
เฮ้ยโอ้จะลอย
วิโอ้โหบาซูก้า
โอ้
หลังจากที่เราเป็นพล ทหารเดินเท้านะฮะก็ได้ใช้มันยิงรถถังหน้าดูแต่วันนี้เราก็โดนซะเอง ทำไมมันเคลื่อนที่ไม่ไปเลยเนี่ย กูกดอะไรผิด ปืนกลนี้
โอ้ยจุงครับ
ปุ่มอะไร ปืนกลปุ่มอะไร
ฮะปืนกลปุ่มเมาส์กลางครับเมาส์กลาง
ปืนกล อ๋อเอ้ยไม่เหมือนกันว่ะของพี่เป็นปืน flamethrower
เอาเหรอปืนกลนะ
อุ้ยโอ้โห หน้าแดง
อุ้ยอุ้ย
โอ้ยถอยตั้งหลักนิดนึง
จุง
ให้หน้าหายแดงก่อนโอเค
เพื่อนหลบหลังหน่อย
ฮะหลบหลังนี่หลบหลังใครโอ้โห อุ้ยอุ้ยโอ้โหโดนกระหน่ำจากหน้า
หลบหลังหลบหลบหลบ
โอ้โหโห ไอ้ว่าเอ้ยเอ้ยหน้าสั่น อุ้ยมึงเล็งจากตรงไหน ทางเนี้ย อะไรยิงมาวะกู
โอ้ย
โอ้โห มึงเล็งกูแม่นจังแล้วกูยังหามึงไม่เห็นเลยอ้อย เหมือนอะไรแดงๆจะขึ้นแล้วนะ
ปืนก่อนเว้ย นี่อยู่ไหนอ๋อบุ่ม
นั่นดิหาอยู่เนี่ย มันเห็นแดงๆแถวๆเนี่ยแต่คืออุ้ยหลบได้ไงวะ นั่นปะวะ
ฟาว
ไม่ใช่เอ้ยได้ไงจะได้โอ้โหฟอกแกนดอน โอ้โห โอ้โหโอ้โห
You die, you son of a bitch.
แม่นจังวะ โอ้แม่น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 
Only one left. Boom. เฮ้ยรถถัง
รถถังศัตรูรถถังศัตรู คนคนเดียวก็เอา
โอ้โหอย่างจุ้งป้อมประการ เฮ้ยเจ็บ
1,000 คูณ 3ครับ
เดี๋ยวตอนนี้กูอยู่ไหนของโลก โอเคกูคิดว่า โอ้เฮียอยู่ไหนอะ
ใกล้ๆตอนนี้กำลังยิงที่มันขึ้นดาวอยู่เนี่ยอยู่ตรงไหน แล้วแถวเนี้ยตรงไปด้านหน้านี่ไงบึ้มละ500
โอ้ explosive
หวังว่าคงไม่เหมือน Battlefield นะที่แบบว่าจะมีใครเป็น วิ่งมาเป็น recon เอาระเบิดมาแปะโอ้ย แม่งรถถังครับมันเริ่มโดน recon มีคนวิ่งมาข้างหลังเอา C4 แปะบึ้มจบเลย เฮ้ยรถถังศัตรู enemy tank
มันมีจุดแข็งก็ต้องมีจุดอ่อนไง
อ่อนมากเลย บึ้มเดียวด้วย เฮ้ย enemy tank อีก one left อีกหนึ่งตู้อีกหนึ่งคันไหนวะ
แวะ
เฮ้ย
Yeah, sure.
เหมือนเพื่อนจะพังนี่ข้างบนเนี่ยแหละต้นไม้มันบังอะ
Oh, enemy tank.
ต้นไม้บังอะผมไม่เห็นอะอ๋อไม่ใช่อะ
โอ้โหจรวดนี่ผ่านหน้าผ่านมาร่า
อุ้ยเห็นแล้วอุ้ย มันแต่มันเป็นไม่ใช่คนอะ enemy tank ด้านหน้า ด้านหน้า
โอเค โอ้โหจรวดตกใจตกใจ
โอ้โหบาซูก้าด้วย อือหือ
สีขาวฟันถอน
มันมี enemy อยู่อะ แทงอะ
อ่ะฮะโอ้โหผมอยู่ใกล้ๆเลย อ๋อ
โอ้
อ๋อ
โอ้โหเยอะไปไหน อือหือ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยข้างหลังข้างหลังอุ้ย
โอ้
เอางี้เลยนี่จุดอ่อนอยู่ตรงนี้
โห อย่างกระเป๋านิ่ง
เฮ้ยเขาต้องรอดไว้รอดไว้รอดไว้เฮ้ยทำไมมันคึกแกวะรอบนี้ติดอะไรเนี่ยชนรถถัง ชนเพื่อน อืม อย่ารอดเลยเนี่ย
Splash
ติด เฮ้ย ไม่ขึ้น รถถังไม่มีแรงขึ้น
ผมว่าเรามา ต่อไหม
ยังดีนะว่ามันยัง regen เร็ว ถ้า regen ขนาด regen เร็วยังพังเลย คมไปพอ Hardened มั้ยเนี่ย เนี่ยเป็นโทเวอร์
โอ้ตกใจเนี่ยเป็นปืนกล
ก็น่าจะคนละอย่างก็ดีแล้วแหละ จะได้เผื่อไว้ยิงอุ้ย
ตรงนี้คุณ
บาซูก้าเต็มเหนียว ไอ้บ้าเอ้ยรถถังศัตรูด้วยเดี๋ยวเดินหน้าถอยหลัง
ดิ
เห็นละ โยกถอยหลังเป็นพอยแบงค์เลยโยกไปโยกไปโยกซ้ายขวาโยกซ้ายขวาอุ้ยรู้สึกจะไม่ได้ผลเลย
มาแน่
ถอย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 หน้าแดง
ขอทางหน่อยขอทางหน่อย
แม็ก
โอ้
ติดลมติดลม เดี๋ยว
โอ้กลับลูก
ยิงไปก่อนเดี๋ยวสุ่มยิงไปก่อนข้างหน้าเห็นเป้าเป็นสีแดงปุ๊บยิงเลยเนี่ย
เดี๋ยว โอเค
ยิงทำไมไฟกู มันมีอยู่ตึกข้างบนน่ะไอ้ที่เป็นพลบาซูก้า
โอเคนี้ผมหายละ คอมแบบเจอ
โอเคได้แล้ว ถล่มตึกแล้วถังศัตรูด้านหน้าขวาทางขวาด้วยซ้ายด้วยโอ้โหถอยก่อนถอยไหมถอยก่อนถอยก่อน
โอ้โห เนี่ย
คือตอนนี้พี่ยังปลอดภัยจากรถถังทางซ้ายไงยิงทางขวาอยู่ ไม่โดนเหรอ ยิงอะไรของกูเนี่ย
ยิงโดนดินอ่ะ เอาติดดินแล้ว
ติดได้ไงวะ เอ้ยอ๋อเออติดจริงปลากระบอกมาจุ่มมันลงพื้นอ่ะ ยิงติดจริงไม่แหละติดเพื่อนเนี่ย
อีกด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่งเยี่ยม
เฮ้ยยิงติดเพื่อนวะ
อีกดิ
เฮ้ย
ผมเนี่ย
ก็มีอยู่คนเดียว
Fuck yeah Rambo time
อีกสองอีกตัวหนึ่งเฮ้ยไซส์อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งจัดไป
Nice
คน รู้สึกว่าไอ flamethrower นี่ว่ายิงมันยิงไกลไม่ได้อะยิงไม่ค่อยไกลแล้วคืออะไร <laughs> มันเข้าใกล้ปุ๊บก็โดนบาซูก้าไม่ได้ใช้เลยทีเนี่ย
โอ้จะเหลืออะไรล่ะ
แหมถ้าเราจะเข้าใกล้ขนาดนั้นเราก็ถังเหยียบคนเลยไม่ดีกว่าเลยอ๋อ โอ้ ตอนนี้ถล่มตึกอาคาร ไอ้แคมป์เนี่ยมันให้ไม่ได้จะ500ไหมเดี๋ยว
เฮ้ยมันเกิดมี
หรือมันได้นี่ได้ทีละ โอเค Let's go to the next target ไปโอ้
เอ้า
ทำไมมันอืดขนาดนี้เนี่ย
ถังอ่ะ
ไม่คือจะพยายามไม่กดเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาละกันกูถอยเลยเดี๋ยวเยอะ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 
ยังอืดเลย อะไร
เยอะเยอะเยอะมี air support ไหม
ป้อมปืนรอบอีกอันหนึ่ง
ทำไรอุ้ยอุ้ยอุ้ยโดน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 
แดงแดงแดง
โดนคู่เลยโดนคู่เลยเมื่อกี้โอ้โห
โอ้โหมันดังแป้งอ่ะขอ
โอ้
ลังแป้งอ่ะ
เอาต้นไม้ช่วยไว้ก่อนบัง
Yeah.
อยู่ที่สูงมันจะได้เปรียบหน่อย
ผมว่าไม่นะ
หรอ
เหมือนเราเป็นป้อมนิ่ง แต่เกมนี้น่าจะใช่มั้ง
เฮ้ยทนนะวะ3 ลูกเลย อันนี้ยืนปะทะเนี่ยอ่ะพร้อมเลยเนี่ย ตัวถังพร้อมปะทะเอาไม่ใช่
ลงแล้ว ลงแล้วสักทีแล้ว
ไปด้วย จะเดินหน้าอย่างเดียวแล้วกันจะไม่ค่อยเลี้ยวซ้ายขวาแล้วมันจะอืด
เราจะจดจำใช่ไหมว่ามันอืด
คือตอนนี้มีคน
Let's go
ติดอะไปไม่ได้ ผมต้องอ้อมด้านข้างไป
เฮ้ยถังมาจากไหนวะเนี่ย อะแทง เดฟเดย์เนี่ยแทง
เดี๋ยวคนละแทง
เอาเหรอ เดี๋ยว
ติดติดติด
ถังคัมเบอร์เลอร์ลงป้ายไม่ได้
ติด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 โอ้โห
อ่ะติดป้าย
อ้อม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 เรายอมอ้อม มันเป็นแนวป้องกันมั้ง
แต่ว่ากันที่โคตรอันตราย
เดี๋ยวทำไมบินเข้าไปตกใจมันป้าย มีระเบิดเหรอ
นั่นดิไม่รู้อ่ะ จุ๋ม
ไอ้บนหอน่ะน่าสงสัยนี่ไงยิงได้
Nice shot
ไม่รู้ถมไปก่อนยิงเล่นกระสุนไม่ infinity เฮ้ยเป้าหมายทางเนี้ยโอเคเข้าไปเลย
โอ้ยติด
ติดพวกเดียวกัน พอไม่ผ่านก็ไม่ผ่านพอจะผ่านก็ผ่านรัวๆเลย <laughs> อ้าว
Mission complete <laughs> Worse
<laughs> ไอ้หนุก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 
ผ่านก็ผ่าน
ผ่านก็ผ่านยาวเลย
อ้าว
อ้าว
จะได้เรียนต่อไม่ให้พักด้วย
นี่เลนนอฟเลสนอฟปะเนี่ยข้างเนี่ยทางขวา ที่ถือปังต่อไอ้มีโต้มีอะไรวะมีอะไรวะมีอะไรวะพี่พาไม่ใช่
ไม่รู้ดิ
เหมือนนี้จะส่งทหารกลับรถไฟเราโอเคหลับซึ่งเราก็ลงไปด้วย
ฮะ
ไม่มีซับให้หน่อยเหรอภาษารัสเซียยิ่งแปลไม่ออกภาษาอังกฤษยิ่งแปล ยาก
You make us all proud ผมเปิดซับอยู่เนี่ย
อ๋อแต่วันนี้ไม่ได้เปิด เย้จบแล้ว
เปิดเลย ไม่ใช่บ้าอะไรมาเนี่ย
72,000เฮ้ยคูณ3ด้วยความยาก Hardened ก็เอาเป็นว่าจบแต่เพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับ part ที่7นะฮะจัดไปโอ้โห headshot 1 headshot อะไรวะ กูยิงกระสุนรถถังไป headshot ไข่
คือไปเอาไอ้ช็อตมาจากไหน
โอ้ คือ ของแม็กยังมีปืนกลไงก็อาจจะแบบโดนนะไปโดน headshot
อ๋อ
แต่ของพี่นี่คือ flamethrower ไม่มี headshot อยู่แล้ว ก็ต้องกระสุนรถถังเนี่ยแต่กระสุนรถถังไปโดน headshot โอ้โหเห็นละอนาถเหมือนโดน RPG เข้าหน้า โอเคนะครับผมก็ขอบคุณที่รับชมด้วยนะสำหรับ part ที่ 7 ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะเดี๋ยวไว้เจอกัน part หน้า part ที่ 8 จะเป็นด่านอะไรติดตามกันต่อไปอย่าลืมล่ะ อีไปละ